รวมกันมาสร้างกัน นี่คือมาช่วยนะครับ หัวหน้าค่ายมวยแต่ละค่ายก็เอามวยมาช่วยนะครับมาช่วยเพื่อเป็นการร่วม ไว้อะไรนะครับให้กับน้องนัทนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมผู้จัดนี่คือมีเวที นะครับเมื่อน้องเสียชีวิตไปก็เลยทำให้ร้องเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้รับกำลังใจนะครับจากหัวหน้าค่ายมวย
ลงไปเมื่อกี้เอานมก็จับมาคืนนะครับ
ต่างๆนะครับ นี่รวมถึงกรรมการแพทย์สนามเรานะครับ เอาใจมาใส่กันวันนี้มาช่วยกันทั้งนักมวยค่ายมวยนะครับ พูดก็ตรงๆเลยว่าผมก็ไม่ได้มีทุนนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพนั้นนะครับก็หมด รวมๆแสนนะครับ มันอย่างว่าเนาะเหตุฉุกเฉินแล้วผมก็ไม่ได้ทำประกันอะไรไว้ให้ลูกเลยนะครับกะว่าจะทำปีนี้แหละ ก็เลยอาจารย์ทองอาจารย์จอร์จบอกว่าจัดเถอะไม่เป็นไรพวกเรามาช่วยกันอ้าวไฟไฟไฟวูบ ระวังนะครับดูก่อนดูก่อน
ระวังสายไฟนะครับ
ไฟตกหรือเปล่า ไฟตกนะครับ จริงๆวันนี้ พี่เล็กทีมงานละวอนะครับแกก็บอก